ตอนนี้แดนอยู่ที่บูธ Thai Arms กับ Executive Director ของ Thai Arms นั่นก็คือคุณแดงดี แดงดี สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณแดน
ครับ ถ้าเกิดใครเคยดูวิดีโอที่แดงดีกับแดนเราทำที่เป็น Sport versus Tactical นะครับผม
ครับผม
อันนั้นก็จะเป็นวิดีโอที่คนดูค่อนข้างเยอะเลย แต่วันนี้นะครับผม อันนี้คืองานหลักๆเลยของแดงดีนะครับนั่นก็คือเป็น
ใช่ครับ
Executive Director ของ Thai Arms นะครับ Defense and Security 2022 ทาง
ครับผม
Thai Arms นะครับผม นำอะไรมาบ้างครับ
ครับก็เดี๋ยวเราแบ่งเป็นตู้ย่อยๆ7ตู้นะครับ
ได้ โอเค ผมว่าเรามาดูแผนที่กันก่อนไหม อันนี้น่าสนใจมากๆเลย
ได้ครับอันนี้เป็นโรงงานใหม่เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อนก็ได้
มาดูโรงงานใหม่กัน
ก็อันนี้ราชบุรีครับเป็นโรงงานที่ปัจจุบันของเราตอนนี้แล้วเราเพิ่งไปเราซื้อไว้นานแล้วเป็น plant ใหม่ตรงนี้ครับอยู่ลพบุรีใจกลางประเทศเลย
คืออันนี้
ก็คือตรงนี้
ว้าว alright
ก็ โรงงานเก่าเราใกล้ชายแดนไปหน่อยมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับเรา
I see
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นครับ
เข้าใจครับ
ก็เลยเราก็เลยย้ายมาอยู่ตรงกลางเลย
โอเค ปลอดภัยกว่านะก็จะมาถึงจุดนี้นะต้องเดินทางเข้ามาเยอะเลย
ครับก็ผ่านทหารหลายหน่วยงานครับ
เข้าใจละ
แล้วก็ลงมาชลบุรีง่ายมากรุงเทพ
อ่ะฮะ โอเค
ส่งของง่ายครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นที่ของเราที่ลพบุรีนะครับที่ใหม่
ครับว้าว
ก็พื้นที่ประมาณ700กว่าไร่
ว้าว
ใหญ่ใหญ่มาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผมก็สำหรับเฟสแรกก็คือตรงนี้เป็นโรงงาน primer ที่เราสั่งเครื่องไปแล้วของเบลเยียมก็เราจะได้มี
ครับ
primer ใช้ของตัวเอง
เยี่ยมเลย เพราะปัจจุบันคือถ้าใครดูตอนนี้นะครับ แล้วก็ตอนของ Thai Arms จะไม่ออก แดนกับทีมงานเราได้ไปThai Arms แล้วก็ไปดูโรงงานเลยนะครับ แต่หนึ่งอย่างที่ต้องเอามาจากต่างประเทศคือ primer นะครับแต่ตอนนี้นะครับในโรงงานใหม่จากลพบุรี
primer ครับ
เพราะว่ามีเครื่องใหม่จากเยอรมนีสามารถที่จะผลิตเองได้แล้ว
จากเบลเยียมครับ
เจ้าออกจากเบลเยียมนะครับ สามารถที่จะผลิตเองได้แล้ว
เพื่อที่จะผลิต primer เองครับ
ว้าว อันนี้มันมีข้อดียังไงบ้างในการที่สามารถผลิต primer เองได้
ก็คืออย่างสถานการณ์โลกเร็วๆนี้ครับก็จะทำให้เห็นได้เลยว่า
อ่าฮะ
primer shortage อย่างแรงเลย
จริงครับนะครับ จริงมาก
ครับหาไม่ได้เลยก็คือหายากมากๆตอนนี้ก็เป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศด้วยครับที่จะมีกระสุนใช้ในยามสงคราม
ๆเลย ถูกต้องครับ ถูกต้องครับโอเค
ครับผมเราก็เลยคิดว่าการลงทุนทำ primer เองก็ค่อนข้างถือว่าคุ้มค่าครับ
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวจะมีศูนย์ทดสอบนะครับเป็นสนามยิงปืนตรงนี้ยาว350เมตร
อ๋อ 350 เมตร excellent
ก็ ไว้ test ของปืนกลอะไรหนักๆได้ครับก็มี
ครับ
safety เผื่อมันหลุดไปข้างหลังก็ขึ้นภูเขา
ครับ
ก็ safety ครับแล้วก็เส้นตรงนี้ครับเป็น ballistic tunnel 600 เมตร
อ่า
ไว้สำหรับอาจจะ test ของใหญ่
ปัจจุบัน Ballistic Tunnel ที่ Thai Arms ที่ ราชบุรี
50 เมตรครับ
โอ้โห อันนี้เท่าไหร่นะ
600ครับ
600 เมตรนะครับ ว้าว ผิดกันเยอะมากเลย
เยอะเยอะมากครับ
เยอะมากเลยนะครับ โอเค
แค่นี้ก็350 แล้ว
เอ อโอ้โห โอเค ยาวกว่าเยอะเลยนะครับ
ครับก็เผื่อในอนาคตจะทำ50 BMG หรือว่า 338 Lapua ก็ต้อง test ที่ระยะไกลขึ้น
ถูกต้องเราคงไม่ test ที่ 50 เมตร ถูกไหมครับ
ครับมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา <laughs> ส่วนตรงนี้เป็นของ
ใช่จริงจริงจริงนะครับ
explosive นะครับ ที่ Thai Arms ไม่ได้ทำตอนนี้ แต่เรามีใบอนุญาต
explosive
พวก
ระเบิด
ระเบิดที่ไว้ใช้งานเหมือง
ต่างๆ
ขุดเหมือง
โอเค
จะเป็นพวก explosive อยู่โซนนี้
โอเค โอเค โอเค
ครับแล้วก็พวกนี้จะเป็นstorage
นะครับ
สำหรับ explosive storage
ครับ
ก็ดินปืนระเบิดหรืออะไรก็แล้วแต่
โอเค
primer
จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ
อยู่ในแต่ถ้าเห็นมีเส้นสีเขียวรอบๆอะครับเป็นบังเกอร์
ครับ อ่าฮะ
เผื่อในกรณีที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
อ๋อ
เราก็จะได้ไม่ พังเยอะ
โอเค โอเค
<laughs> ใน in case นะครับ
ดีเลย อ่าฮะ
ครับก็ส่วนตรงนี้ก็8โรงนี้ก็เป็นโรงโหลดนะครับเราค่อยๆเปิดทีละส่วนทีละส่วนไป
ครับ อันนี้ก็คือโรงโหลดคือโหลดกระสุน
ก็โหลดกระสุนครับ ก็
โอเค
ทำ primer โหลดอันนี้คือเก็บแบบ unexplosive ก็ปลอก
ครับ เออเอาจริงอันจริง ๆ แล้วระบบคล้ายๆเดิม
คล้ายๆเดิมครับคล้ายๆเดิมแต่
คล้ายๆเดิมนะครับถ้าเกิดอย่างที่บอกถ้าเกิดใครอยากดูว่าระบบปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้เลยที่
ก็ปัจจุบันก็จะประมาณ
วิดีโอ
<coughs> storage 4อัน6หรือ4หรือ6ประมาณ4อัน แล้วก็โรงโหลด1โรงอะไรเงี้ยครับ แต่
อืม
ถ้าเห็นตรงนี้ก็เยอะขึ้น
ขยายเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ
ครับผม
เยี่ยมเลย
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้มีโครงการยังไม่ได้สำรวจอะไร แต่คิดว่าจะเป็นโรงงานดินปืน
ว้าวโอเคโอเค
ในอนาคต โอเคเดี๋ยวเราไปดูกระสุนกันเลยไหม
ได้ครับ เริ่มจากลูกซอง
ครับ ลูกซองก็ครบขนาดนะครับ
ก่อนนะครับ ครบทุกแบบเลยนะครับ
ครับ
จากเล็กจากจุด410 บอร์จนถึง
410
12 gauge slug slug ก็มีเหรอครับ
12 gauge slug ก็มีครับ
ว้าว โอเค
ก็ส่วนใหญ่ slug จะเน้นขาย law enforcement มากกว่า
ครับ โอเคนะครับก็คือ
ครับ ส่วนไอ้สีขาวจะเป็นของ sport
ครับ
เราก็จะมีถ้าสังเกตดูมันจะมี 24 กรัม
ครับ
28 กรัม 32 กรัม
อ๋อ
อันนี้คือสำหรับ pump action หรืออะไรสำหรับทั่วไปครับแต่ถ้าเป็นสปอร์ตเขาก็จะเราก็จะแบ่งละเอียดหน่อย
ครับ
ครับราคาก็
โอเคนะครับ ก็คือจะมีหมดเลยจาก law enforcement จนถึงลูกนกลูกเล็กอะไรคือมีครบหมดเลยนะครับ
เล็กครับ ลูกเล็กก็จะมี 3 นิ้วกับ 2 นิ้วครึ่ง
ครับ
อย่างอันนี้ตอนนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่แต่เพราะว่ากระสุนแพงมากตอนนี้
อ่าฮะ ครับ
หาไม่ได้ก็ยังไม่มีใครทำ
อันนี้ผมเคยลองยิงแล้ว
เราก็เลยใช่ครับ
ผมจำได้ที
ที่หัว่หิน
หัวหิน yes อันนี้แปลกมาก
ครับผม เพราะว่าตอนปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยนิยมเพราะว่ากระสุนต้องสั่งนอกอย่างเดียวแพงมาก
ครับอ่าฮะ
แต่เราก็เริ่มจะเริ่มทำเองเพราะว่าถ้าพี่แดนจำได้ยิงสนุกมาก
ยิงง่ายครับมันไม่ได้รู้สึกเหมือนยิงลูกซองด้วยซ้ำมันรู้สึกเหมือนยิงไรเฟิลมากกว่า yeah โอเค
ใช่แล้วมันสนุกสนุกมากมาก เพราะว่าเราไม่มี semi auto rifle ในไทย
ครับครับอ่าฮะ
ก็เลย อยากมาเล่นตรงนี้ แล้วก็
ดีดีดี
ลูกโม่ก็ดี
ครับ
ก็เป็นลูกโม่ลูกซองไว้
เยี่ยมเลยอันนี้เขาเรียกว่า 410 bore อะครับถูกไหม
410 bore ครับ
410 bore นะครับ น่าสนใจมากเลยลูกนี้ครับ
ครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น historical นิดหน่อยครับ
อ่า
ก็เราก็จะมีทำลูกกับปืนที่ใช้กับปืนเก่าๆ อย่างเช่น 45 Long Colt อาจจะไม่ค่อย
เดี๋ยวก่อน อันนี้คือยังทำอยู่ปัจจุบันเหรอครับ
สำหรับสองกระบอกนี้ครับ
ก็คือจุด 44 Magnum อ่ะอันนี้ทุกคนรู้จักดี
44 Magnum กับ 45 Long Colt
45 Long Colt เนี่ยก็ยังทำอยู่
ทำอยู่ครับ
อ๋อ แล้วมีคนซื้อ <laughs> โอเค
ก็ทำไม่เยอะครับ
โอเค
ทำไม่เยอะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้
ใช่ไหมมันค่อนข้างหายากพวกคันเหวี่ยงใช้นี้ป่ะครับ
แต่
Long Colt
บางกระบอกก็บางกระบอกอยู่คันเดี่ยวมี
นะโอเค อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็น 11 มม
อ่าฮะ
ที่ทำในไทยครับ ในปี 1955 ในปี 195
1955 นะครับ โอเค
ครับ เราทำของไทยแล้วกระบอกแรก ๆ นี่คือแรกๆยุคแรก ๆ เลยที่ทำมีการ
ไม่พูดถึงปืนหรือว่ากระสุนที่ทำ
ปืนครับ
ปืน
ครับ อันนี้ตีตาสัมภวุธนะครับ
อันนี้ทำในไทยเหรอครับ
ปืนพก 11มิลลิเมตร
อ๋อ
เป็นทำในไทย
ว้าว
ในปี 1955 นี่ก็ 60 70 เอามา
โอเค
70 ปี ก็ส่วนข้างนี้เป็นสปอร์ตครับ เพราะว่าเราได้ Official Match Ammo ของ World Shoot
World Shoot ที่จัดที่
IPSC ที่พัทยาปลายปีนี้
พัทยานะครับ ปลายปีนี้โอ้โห
ครับเราได้เป็น Official Match Ammo
เยี่ยมเลย
ก็จะมีกระสุนครบขนาดสำหรับที่ใช้ใน IPSC
หมายความว่าทุกคนที่ใช้การแข่งขันครั้งนั้น ต้องเป็นกระสุนของไทยอาร์มหมดเลย
ไม่ใช่ต้องครับแต่สำหรับต่างชาติที่การขนกระสุนเกิน 5 กิโลกรัมขึ้นเครื่องบินเป็นเรื่องลำบาก
อ่า
แล้ว World Shoot เนี่ยยิงกัน 5 วัน เราใช้กระสุนเกิน
โอ้โหต้องใช้ก็เยอะแน่ๆอ่าฮะอ่าฮะ
5 กิโลกรัมอยู่แล้ว 5 กิโลกรัมประมาณ 350 เมตร แต่ เราใช้ก็ประมาณ 500 ถึงประมาณ
โอ้โห
750 500 ถึง 750 ครับ
ครับ
ก็เลยอันนี้เป็นเรื่องความอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาครับแต่เรากระสุนเราก็ต้องมีมาตรฐานระดับหนึ่ง
เยี่ยมเลย โอเคสุดยอดครับ
ครับ
สุดยอดเลยเอางี้ผมถามหน่อยสำหรับอย่างเช่น
เป็น
9 มม กับจุด45 ใช้กระสุนแบบไหน loading หรือว่าเทียบกับตัวที่ขายอยู่คือตัวไหน
ตัวที่ขายอยู่ถ้าเป็นทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็น FMJ Full Metal Jacket ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แต่อย่างไอของสเปคของ Virtual เนี่ยเราจะเป็น CMJ ครับ เป็น Coated Metal Jacket
ซึ่งจริงๆ แล้วผมอยากคุยกับอันนี้พอดี เดี๋ยวเราไปคุยตรง SMG กัน
ได้ครับ
นะครับ โอเค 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 ตอนนี้เรามาที่ 9 มม แล้วก็กระสุนปืนสั้นอื่นๆ
ตู้นี้จะเป็น law enforcement
อ๋ออ๋อโอเค law enforcement แต่จะเน้นไปทาง pistol caliber ใช่ไหมครับ
ครับ mostly 9 ไม่ mostly 9 มม กับ 45 ครับ
9 กับ 45 นะครับ
ครับ
แล้วอันนี้ทำไมถึงใช้คำว่า law enforcement มันแตกต่างกับลูกของพลเรือนยังไงครับ
จริงๆมันเหมือนกันครับ แต่เราทางเราขายให้กับ law enforcement ค่อนข้างเยอะ
อ่ะแล้วอันนี้มันพิเศษยังไงที่ law enforcement ถึงติดใจลูกแบบนี้ครับ
เพราะว่าเราทำหัวหลายแบบนะครับ ก็คือสลับตะกั่วด้วย
อ่าฮะ
เป็นแจ็คเก็ตด้วย แล้วก็เป็นแจ็คเก็ต hollow point ด้วย ซึ่งแจ็คเก็ต hollow point ก็เราไม่ค่อยขายคนทั่วไป
อ่า อ๋อโอเคนะครับ
ครับ
coated lead round nose coated lead round nose คือ
คือไอหัวตะกั่วที่พี่แดนเห็นที่โรงงานนะครับ
ใช่ครับลูกซ้อมที่คนไทยเรียกว่าลูกซ้อม
ครับก็คือลูกนะ
แต่เคลือบไว้ด้วยนะครับอ่าฮะ
ครับผม เคลือบครับ คือมันจะลดควันลงได้ระดับหนึ่งครับ
อ่าโอเค
จริงก็ควันเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบ
เยี่ยมเลยนะครับ
ปกติ
อันนี้ก็จะเป็น 9.45 อ่ะแล้วอันนี้โอ
ครับ อัน้นี้เป็น military ครับ ก็จะเป็น 7.62 NATO กับ
ครับ
556 NATO
นะฮะอันนี้ก็คือสำหรับเอาทหารใช้เลยไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับ สำหรับ military
M16 M4
ใช่ครับ แล้วก็ไปจนถึง
แล้วก็
sniper rifle
Sniper Rifle เลย
ครับผม
นะครับผมเยี่ยม อันนี้ก็คือ5.56 นะครับ
ครับ
แล้วก็ 7.62 คูณ 51 นะ เดี๋ยวมาดูเวอร์ชันอันนี้ที่เป็นเวอร์ชัน
พลเรือน
พาณิชย์ใช่ไหมครับพาณิชย์พลเรือนนะครับ
ครับผม ก็จะเป็น
ก็จะเป็นจุด223 และ
.308
308 นะครับสำหรับพลเรือนก็สามารถซื้อ
ครับ
223 และจุด 308 นะครับซึ่งดินปืนจะน้อยกว่า
308 ครับผม
แต่ไม่ใช่ว่าดินปืนน้อยกว่า แล้วก็แบบไม่ได้ยิงดีนะครับ ยิงดีไหมครับแบบนี้
ก็ยิงดีครับ แล้วก็อย่างของเราเนี่ยครับ
ครับ
ที่เป็นส่วนของ civilian มันเป็นเราเน้นทาง precision ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งสำคัญมากที่หัวกระสุนนะครับ
ครับ
เราใช้เป็นหัวกระสุนของ Sierra Match King ครับ
อันนี้คืออะไรครับอธิบายให้ฟังหน่อย
เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างนิยมมากในต่างประเทศนะครับสำหรับการยิงระยะไกลมากๆ
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
ที่แบบไกลเกินความสามารถแบบหลักๆของกระสุน อย่างเช่น 556 เรายิงปกติกันที่
ครับ
400 เมตรอะไรเงี้ยครับ
ถูกต้องครับ
ถ้า extend ออกไประยะออกไปแบบ 600 เมตรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือกับหัวกระสุนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ก็ เราก็ จำเป็นต้องใช้หัวกระสุนที่ดีขึ้นครับ
เยี่ยมเลย
เพราะสำหรับการแข่งขันบางทีเราก็ไม่ได้ยิงที่ระยะหวังผลปกติของกระสุน
ถูกต้องครับใช่แล้วก็ให้มันไกลที่สุดที่จะไกล
ครับ อย่าง Sierra Match King ครับก็จะเป็น
ได้
Hollow Point Boat Tail นะครับ ก็คือถ้าสังเกตอันนี้คือแจ็คเก็ตปกตินะครับอย่าง
ครับ
Hollow Point ก็คือหัวจะ
หัวจะมีรูนิดนึงนะครับ
เป็นรูใช่ครับถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นรูที่หน้าหัวกระสุนนิดหนึ่งเล็กๆครับ
ครับอ่าฮะ
แล้วก็ Boat Tail ก็คือจะทำให้มัน stable มากขึ้นก็คือหางมันยาว
อ๋อหางมันยาวขึ้นนะครับโอเค
ก็คือทำให้กระสุน stable มาก
เยี่ยมเยี่ยมเลยโอเค
ครับในระยะทางที่ไกลมากๆ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ Thai Arms นำมาที่Defense and Security 2022 นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจ Thai Arms นะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอที่เต็มอิ่มนะครับผมกับเกี่ยวกับข้อมูลของ Thai Arms นะครับ ทั้งโรงงานว่าผลิตกระสุนยังไงคือทุกอย่างเลยนะครับ ตอนแรกอะที่เราไปผมกะจะทำวิดีโอแค่ตอนเดียว แต่รู้สึกว่าโอ้โหข้อมูลมันเยอะมาก น่าจะมี part 2 หรือว่าอาจจะเป็น3 part ยังไงติดตามช่อง Team Tango ด้วยนะครับผม
ครับ
ยังดีขอบคุณมากครับมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับ
ขอบคุณมากครับพี่แดน ก็ทั้งหมดก็คงมีประมาณนี้ครับ แล้วก็เผื่อในอนาคตถ้าโรงงานใหม่เสร็จแล้วก็เดี๋ยว
เยี่ยม
เชิญอีกรอบก็ได้ครับ เพราะว่าโรงงานที่พี่แดนไปถ่ายมายังไม่มีโรง
โอเค
primer
ถูกต้องนะครับ ยังไม่มีลง primer ได้ครับ
ครับในอนาคตนะ
โอเคยังดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่แดนครับ